สวัสดีครับพบกับแอดมินทานนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับวันพุธที่ สิบหก สิงหานะวันนี้มีครบทุกหวยนะครับเอาเป็นว่าไปทีละหวยนะรวยทีละหวยนะครับกินทีละคำทำทีละอย่าง แต่ขอให้รวยทุกหวยครับ เด่นวันนี้นะครับฮานอยหนึ่งสามครับมากับสี่ศูนย์เก้าสองนะครับผม หนึ่งมาหนึ่งสามครับหนึ่งสี่ครับหนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่งสอง สามมาสามสี่ครับสามศูนย์สามเก้าสามสองนะครับหลักร้อยหกครับ หกหนึ่งสามนะครับหกหนึ่งสี่หกหนึ่งศูนย์หกหนึ่งเก้าหกหนึ่งสอง หกสามสี่ครับหกสามศูนย์หกสามเก้าหกสามสองนะครับชุดเน้นนะครับฮานอยวันนี้เน้นสามชุดไปที่หนึ่งสาม หนึ่งสี่แล้วก็สามสี่ สามตัวชุดเน้นนะครับหกหนึ่งสาม หกหนึ่งสี่ หกสามสี่ขอให้โชคดีครับสำหรับวันที่สิบหกสิงหานะครับวันความหวัง ของเรานะ ถูกรางวัลใหญ่ๆกันไปครับโชคดีครับ